มือดำ
สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องนภา
นักเตะ
family นะคะ ตอนนี้มาถึงนาแล้วนะคะ นาป้าออนนะคะ ก่อนสิเฮ็ดเวียกเขาสิกินข้าวก่อนนะคะพี่น้อง ดูกับข้าวเที่ยง
นี่ตำมะฮุงพี่น้องกว้างไฟ
ตับปลา
ก็ได้
มึง
มามา
มันอยากเหม็นล้มแล้วเนี่ย ซื้อมาโดนเตอเพื่อสิเดมาทาเบะอยู่
เออมันโมเมนต์ดอกคาดถุงยางอยู่
มามามาหอมเถอะ
แต่ละกุ้ง
อันนี้ นี่ มีกุ้งบ่อมเขาซื้อ ซื้อหาสิบบาทมาเช้าเนี่ย เรือตามกินแล้วก็เลยยุบมา มามามา
มาเด้มาเด้ กินเบิดนี่จากเด้
โอ้ยกินหอมห่วยๆแหม
สาลาย อืม
เต้หูดังห่วยๆน้ำลายเฮียไหมทั้งนี้ พุ่นน่ะ
กินข้าวอิ่มก็มาเฮ็ดเวียกต่อเลยเด้อค่ะ เบิ่งมาเบิ่งยาผ้า
เฮ็ดจังซี่ค่ะย่างไปอันนี้
ใส่แกบเน่าอยู่ใส่
นี่
เอามอไซค์ใส่ล้ออยู่ใส่ล้อ
รอลูกค้าเมื่อเหรอเจ้าวะ
บ่
หายก่อนจะไปเอา
เออเดี๋ยวเขาจังเป็ดเอาดอก
เออเอามา
ไปเอาล้อมาขน
จะไปเอาบอกแล้วเอาขี้งัวนั่นนี่
อืม
ขี้งัว แล้วไปผสมกัน
มาเอาแกบ
ผสม กบดิน
แกบเน่าแล้วค่ะแกบเน่าบ่เน่า ซื้อกับเพื่อนบ้านนะคะใส่ผักนะคะ
อืม ซื้อผักเห็ดซื้อปุ๋ย ไปกบดิน มาตูม ต้องเอาแกบนี่แหละ ไปผสม
ในสองสอบแล้ว มาจากสอบนี่
เด้
เสียวแกบไปจากสอบ
ก็ให้ไว้นี่แหละก็ ฉันได้ที่สอบหาสอบ ที่เอาสีงัว ที่ไปขอสีงัวน้ำเหล้านะ เอาไปสมไปไว้ทางใจ
เดี๋ยวย่างไปเอาล้อก่อนเด้อ
เออ
เจ้าก็ ไปขอแม่เพิ่นแม่ขี้งัวนะ
เออเออจะสิไปขอล่ะจะสิมาหายนะ
จังสิเดมาให้ เออเออ
หายไว้
ไปเอาล้อมาอยู่ ก่อนเด้อค่ะ อยู่เงินป่าเงินลุงพุ่นละ
แล้วก็โป๊กมันขึ้นแล้วก็
นี่นะคะ ไปยืม ล้อ ล้อเข็นกับอันลุงเด้อค่ะเงินลุงเงินป่าเด้อค่ะ เดี๋ยวเดินไปหายาป่ากันนะคะ นู่น เดี๋ยวซ้ายข้างหน้านะคะ เออมองนี่มันเน่านะเบะ
เออพูดรักสิแกบเน่าเนี่ยเรื่องพระให้ยอนแหงมันหนัก
เออ
หาเอา
ผสมกันบ่ทั้งเน่าทั้งบ่เน่าผสมกัน
เออ เออ เอาขี้แกบเน่า เอาเอาขี้งัวไป
พอแล้วบ่นี่
ขี้แกบ ไว้สอบเออเอาขี้
ได้เอาล่อได้หอดมกหน่อไม้มา ป้าเอาให้สองมกพึ่งมกอันพึ่งหนึ่งสุกพอดี
อืม
เพิ่นกำลังสิกินข้าวเที่ยง
ไม่ตอบได้ว่าเป็นนั่น
เอาขี้งัวนำเด้อค่ะบัดนี้สอบหนึ่งก็พอรถน้อยๆล่ออยู่เฮาน้อย
อืม
โอ้ไอศกรีมไปแล้ว มึงใส่เบิดแล้วบ่จอดขายเลย
ขอไปเอา
บ่เอาบ่ขี่สดๆนั่น
อืม
บ่เอา เรียบร้อยนะคะ เบิ้ง หกสอบ
สายไม่เป็นดอกมันจะมาเอาไว้อยู่ ระวังก็
ล่อเป็นตัดรูดออกเถอะเบ้
ว่าลุกจะลุกตัว เราห่างเนาะ
ล่อห้างวะดิ ล่อมัน ข้างหน้าก็เป็นนาปะอ่อนแล้วนะคะ ประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ จากจุดที่มาเอาขี้วัวนะคะ ไหนบ่เบะ รถข่อยคือจอดอยู่พี่ป่ะนี่
ไปเอาแล้ว
เจ้าอยู่ได้อยู่บ่
ได้ ไม่ได้ยากเลยหรอก เอาขึ้นรอเลย
ไปแล้วนะคะ อีกร้อยเมตรก็ถึงนะคะนาปะออนอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวแอดไปเอารถมอไซค์ก่อนจอดไว้นี่มาเอาตรงนี้เมื่อกี้ อย่างเร็วค่ะหอดละ อย่าพาฟึบฟึบฟึบ ปลูกบานนี่เดี๋ยวปลูกผักบานนี่
เดี๋ยวจมไปผลแล้วไปถอด ตับน้ำ
นี่อยู่มานี่ มาถึงก็ลุยต่อเลยนะคะย่าพาไม่มีคำว่าเหนื่อยนะคะแต่แอดเหนื่อยนะคะตอนนี้ ตาขี้งัวน้อยเดียวน้องเมื่อยเลย เดี๋ยวจะปลูกผักโหระพาแล้วก็ใบเตยกันนะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ เดี๋ยว พักหายเหนื่อยสักน้อยนึงเดี๋ยวไปช่วยกันนะคะช่วยยาพานะคะ ผักหอมบัวกำลังงาม
ไล่ไปละบอก บอกอีนั่นเหมือน
ฮะ เออกำลังออกพุ่นดิออกแล้ว
อันนี้มาบัว
บวบบ่อส้นนั่น
ได้จิ้มออกอยู่ จิ้มย้ายอยู่ว่ามันตีหก
ต้นหอม สองแปลงบักใหญ่
บงผัก
มองนั้นบ่เจ้าสีอันปลูกผักสลัดบ่
เออ
เอาขี้งัวมาหอดกับมาเทใส่เลยจัดการเลยเฮียพา เดี๋ยวไปช่วยแม่ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา
นี่โคกไทย ว่ามันสิปลูกเดือนนี้ละเป้งมาก
family ด้วยนะคะ
อัง
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ